สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ ได้รับปัจจัยหนุนจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง หลังจากที่สหรัฐอเมริกาเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายบ้านใหม่ เดือนเมษายนที่ลดลงเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ยูนิตต่ำที่สุดเลยในรอบ สอง ปี ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนพฤษภาคม ลดลงเหลือ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ต่ำที่สุดในรอบ สาม เดือน แล้วก็ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการก็ ลดลงเหลือ ห้าสิบสามจุดห้า ต่ำที่สุดในรอบ สี่ เดือน แล้วก็ปัจจัยที่กังวลอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือกลัวว่าเศรษฐกิจอเมริกาอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยจากที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเร่งปรับดอกเบี้ย แล้วก็ท่ามกลางอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น ส่วนเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ จากแรงกดดันเรื่อง เงินยูโรที่แข็งค่าขึ้นนะคะ ก็คือธนาคารกลางยุโรปเนี่ยบอกเตรียมที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุม ในเดือนกรกฎาคม แล้วก็เดือนกันยายน ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust ถือครองทองเท่าเดิม ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา สิบสอง ดอลลาร์ค่ะ ราคาทองปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา สิบสอง ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคม สามหมื่น ถ้วนนะคะ ลดลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยรายงานการประชุม FOMC ซึ่งเป็นการประชุมครั้งล่าสุดนะคะ เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ครั้งนั้นเฟดตัดสินใจที่ปรับขึ้นดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยที่รุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปี แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี สำหรับการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดนะคะ จะทำให้เราทราบมุมมองของเจ้าหน้าที่เฟดในรายละเอียดที่อาจจะมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเดี๋ยวแนวโน้ม นโยบายการเงินการประชุมในครั้งหน้าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนนี้ตลาดประเมินว่าน่าจะขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคืนนี้สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนเมษายนตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เดือนมีนาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำมองว่า น่าจะเริ่มเคลื่อนไหวในกรอบแคบลงแล้วนะคะแต่ว่าถามว่าแนวโน้มก็ยังอาจจะดูสดใสอยู่แต่ระวังแรงเทขายออกมา แนวต้านให้ไว้ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์เป็นจุดสูงสุดที่ทำไว้เมื่อคืนผ่านขึ้นไปได้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนแนวรับให้ไว้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งให้แนวรับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท สามหมื่นสี่ร้อย บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะปรับตัวลงมาใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์น่าสนใจในการเข้าซื้อเก็บค่ะ ส่วนท่านที่มีอยู่อาจจะถือต่อไปรอขายที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ เงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องติดต่อกันเป็นวันที่สี่นะคะแต่เมื่อวานแข็งค่าขึ้นไม่เยอะมากเจ็ดสตางค์นะคะแต่ก็ใกล้ๆ สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์แล้วเมื่อวานปิดที่ สามสิบสี่จุดศูนย์เก้า บาทนะคะเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นอาจจะกดดันกับราคาทองแท่งในประเทศนะคะเงินบาทแข็งค่าขึ้นตามเงินในภูมิภาคแล้วก็เงินดอลลาร์อ่อนค่าลง ระยะสั้นทิศทางเงินบาทอาจจะมีแนวโน้มแข็งค่าได้ต่อนะคะในส่วนของแนวรับ สามสิบสี่ บาทถ้าหลุดก็อาจจะเห็น สามสิบสามจุดแปดศูนย์ ส่วนแนวต้านด้านบน สามสิบสี่จุดสามห้า บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ